พระธาตุศรีนครลำดวนคู่บ้าน ถิ่นฐานพระยาไกรภักดี วารีห้วยคล้างามล้ำ แหล่งกสิกรรมข้าวหอมกระเทียมอินทรีย์ อำเภอวังหิน มีพื้นที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน แบ่งการปกครองเป็น แปด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร โดยมีการมุ่งเน้นการทำเกษตรอินทรีย์ เช่น พริก หอม กระเทียม หรือ
คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอวังหิน ได้ขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอำเภอวังหิน โดยการบูรณาการในการทำงานของภาครัฐ อปท เอกชน และประชาชน ซึ่งในการดำเนินงานได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอวังหิน โดยมีนายพิรศักดิ์สนั่นเครื่อง นายอำเภอวังหินเป็นประธาน ดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ วังหิน ดินแดนแห่งความสุข Land of Happiness โดยมีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้วยห้าร่วม ห้าสุข ดังนี้ ห้าร่วมได้แก่ ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ร่วมกันดำเนินการ ร่วมกันแก้ไขปัญหา และร่วมกันรับผลการพัฒนา ห้าสุข ได้แก่ สุขปลอดมลภาวะ สุขปลอดโรค สุขปลอดภัย สุขปลอดอบายมุข และสุขปลอดผู้ด้อยโอกาส จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของอำเภอวังหินที่ผ่านมา คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอวังหินได้วิเคราะห์ปัญหา จึงได้นำประเด็นการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน มาเป็นประเด็นปัญหาในการพัฒนาต่อไป
ครับด้วยอำเภอวังหินนะครับเป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตและการพัฒนาการเชื่อมต่อนะครับกับเส้นทางเดินทางตามถนนยุทธศาสตร์นะครับ การขยายเส้นทางจากสองเลนเป็นสี่เลนจราจรนะครับจากสถิติห้าปีย้อนหลังนะครับ มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีในส่วนของการประสานงานร่วมกันนะครับของงานพชอ.อำเภอวังหินนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็ดีนะครับ ปกครองก็ดีนะครับในส่วนของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสภ.วังหินนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุกแห่งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบหกหมู่บ้านนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งแปดแห่งนะครับได้ร่วมกันบูรณาการร่วมกัน
ซึ่งจากการดำเนินการโครงการของทางสถานีตำรวจภูธรวังหินเรา ก็ทำให้เห็นผลสัมฤทธิ์ สังเกตได้จากยอดจำนวนของ การเกิดอุบัติเหตุซึ่ง ปีจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนอุบัติเหตุเนี่ยเกิดทั้งหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดอุบัติเหตุ หกร้อยสามสิบเก้า ราย เสียชีวิต สิบสี่ ราย แต่ เมื่อเราดำเนินการโครงการแล้วทำให้ จำนวนอุบัติเหตุลดลง เหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย และยอดผู้เสียชีวิต ลดเหลือแค่ แปด ราย ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรวังหินเราก็จะได้ดำเนินการโครงการดังกล่าว ต่อเนื่องไป
ก็สืบเนื่องจากการได้รับนโยบายจากท่านนายอำเภอวังหินให้ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็แก้ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับ สำหรับในถนนพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆแยกต่างๆที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับงานป้องกันของการบริหารส่วนตำบลใหญ่เองได้ติดตั้งป้ายสัญญาณป้ายเตือนนะครับเป็นช่วงๆซึ่งได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ที่สำคัญก็คือเราป้องกันนะครับโดยการ ให้พี่น้องที่เดินทางสัญจรไปมาเข้าบ้านโนนใหญ่ซึ่งเป็นบ้านใหญ่เนี่ยได้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง
ครับในการดำเนินการนะครับข้างต้นนั้นนะครับเพื่อมีการ ต่อยอดนะครับให้เกิดผลสำฤทธิ์นะครับ ทั้งอำเภอวังหินของเราตลอดไปครับ